สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานไพ่ทาโร่ ในช่วงวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 เช่นเดียวกันกับสร้อย Rose Quartz นะครับผม ตอนนี้เหลือ 2 เส้นเท่านั้นนะครับ <coughs> นะฮะ แอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 พลังงานชาวราศีมีนนะครับ ช่วงวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน ซึ่งผมจะหยิบสุ่มไพ่3ใบนะครับผม ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ อีก3ใบในเรื่องของการงานและการเงินของคุณนะฮะ มาดูครับชาวราศีมีนนะฮะ โอเค ชาวราศีมีนนะครับผมคุณได้ Knight of Wands ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะ Knight of Wands มาแล้วนะฮะสำหรับชาวราศีมีน ผมรู้สึกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ถ้าเกิดตัวคุณเองรู้สึกว่าไม่รู้จะ ทำอย่างไรในความสัมพันธ์ เพราะผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของชาวราศีมีนตอนนี้เนี่ยจะรู้สึกว่ามีหลายสิ่งหลายอย่าง เขาเรียกว่าอะไรดีวุ่นวายหรือเข้ามาพบปะในตัวคุณพอสมควรนะฮะเนื่องจากหลายๆอย่างปัจจัยหลายๆอย่างที่คุณเจอคนคุณเจอสถานการณ์คุณเจอความกดดันคุณเจอสิ่งที่ไม่พึงพอใจนะครับผมด้วยพลังงานของ Knight of Wands นะฮะถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับตัวคุณว่ามันจะมี ทางออกมันจะมีเส้นทางมันเหมือนกับตัวคุณเองจะต้องฝ่าฟันนะฮะเวลาไพ่ อัศวินขึ้นมานะครับผม ตัวคุณจะทราบอยู่แล้วว่าคุณเองจะต้องฝ่าฟันเพราะว่าไพ่อัศวินก็คือนักรบนักรบก็คือคนที่ต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคนะครับผม Knight of Wands หมายถึงคุณเองจะต้องให้ความรู้สึกคุณเองจะต้องให้ passion คุณเองต้องให้ สิ่งที่เขาเรียกว่าความปรารถนาเนี่ยเป็นตัวนำนะฮะเพราะฉะนั้นความปรารถนาของตัวคุณเองคุณเองจะต้องคัดเลือกนะครับเพราะว่า Knight of Wands เนี่ยจะเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองค่อยๆแก้ไขปัญหาทีละจุดทีละจุดทีละจุดเหมือนกับคุณเอง เป็นนักรบเนาะเป็นอัศวินนะฮะแล้วตัวคุณเองกำลังนำสารหรือว่ากำลัง เดินทางนำสารเนี่ยไปสู่ เขาเรียกว่า คู่ของคุณนะฮะหรือว่าคนที่คุณดิวอยู่ด้วยในตอนนี้เนี่ย Knight of Wands เป็นสถานการณ์ที่คือ พลังงานนี้จริงๆแล้วนะครับเป็นพลังงานขั้นที่2นะครับสำหรับ Knight หรือว่าไพ่ของอัศวินไพ่อันดับหนึ่งเนี่ยคือ Knight of Swords Knight of Swords นี่คือปัญหาหรือว่าเขาเรียกอะไรอุปสรรคมีไว้พุ่งชนส่วน Knight of Wands เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาเรียกอะไรสิ่งที่จะนำพาความสำเร็จให้ก็คือความปรารถนาของคุณเพราะฉะนั้นคุณเองจะต้อง สำหรับชาวราศีมีนอาจจะต้องกลับมานั่งคิดนิดหนึ่งเพราะว่าตัวคุณเองด้วยความที่เป็นธาตุน้ำชาวราศีมีนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า ไม่กล้าตัดสินใจรู้สึกว่าเกรงใจสิ่งแวดล้อมเกรงใจ คนนั้นคนนู้นคนนี้ว่าเดี๋ยวเพื่อนจะว่ายังไงเดี๋ยวแม่จะว่ายังไงเดี๋ยวพ่อจะว่าไงหรือว่าคือเขาเรียกว่าอะไรดี กังวลกับสิ่งแวดล้อมรอบข้างจนกระทั่งลืมความต้องการของตัวคุณนะฮะเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ Knight of Wands ออกมาเนี่ยเป็นพลังงานที่เหมือนกับเขาเรียกอะไรดี สร้างเป้าหมายนะครับสร้างเส้นทางให้ตัวคุณเพื่อตัวคุณเองจะได้ประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ แล้วก็คุณได้ Page of Wands ค่อนข้างชัดเจนแหละว่าทำไมตัวคุณเองถึง ยังเขาเรียกอะไรดียังไม่กล้าตัดสินใจลงไปนะครับผมพลังงานของ Page of Wands เนี่ย Page of Wands หมายถึงอะไร Page of Wands เนี่ยหมายถึงคนที่ให้ความหวังคุณแต่ไม่ได้ให้ เขาเรียกอะไรให้ความหวังคุณแต่ว่าไม่ได้ให้อนาคตกับคุณหมอคะให้ ความหวังกับอนาคตเนี่ยมันต่างกันยังไงให้ความหวังหมายถึงเหมือนกับเข้ามาพูดคุยหรือว่าเข้ามาสร้างความรู้สึกดีๆนะครับแต่ไม่ได้พูดถึงอนาคตไม่ได้พูดถึง plan ไม่ได้พูดถึงว่าสิ่งที่จะทำหรือว่าขั้นตอน 1 2 3นะฮะอาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนเข้ามาพูดคุยเฉยๆซึ่งตัวเขาเองอาจจะไม่ได้มี commitment ไม่ได้มี คำมั่นสัญญาไม่ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณเองอาจจะเป็น หนึ่งในตัวเลือกของเขานะครับผมแล้วเขาก็อาจจะไม่ ได้คิดอะไรเพราะฉะนั้น ตัวคุณเองจะเจอสถานการณ์ที่เหมือนกับ ควรจะตัดสินใจแต่ยังไม่อยากจะตัดสินใจเพราะอะไรเพราะว่าตัวคุณเองกลัวจะ สูญเสียโอกาสบางส่วนผมรู้สึกว่าด้วยพลังงานของ Knight of Wands กับ Page of Wands เนี่ย มันเหมือนกับ มี2พลังงานมี2สถานะอยู่ในสถานการณ์นี้นะฮะเป็นไปได้ว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะดีลอยู่กับคน2คนนะฮะ หรือสถานการณ์2สถานการณ์ที่ตัวคุณ กำลังเผชิญอยู่ พลังงานที่เข้ามาแก้ไขนี้ถือว่าค่อนข้างดีสำหรับชาวราศีมีนนะฮะถึงแม้ว่าช่วงแรกอาจจะดูลำบากนิดนึงหรือว่าอาจจะดูสับสนนิดนึงด้วยพลังงานของ The Magician นี่เป็นพลังงานที่ตัวคุณเองเนี่ยจะได้รู้ข้อเท็จจริงทั้งหมด สิ่งที่อยู่ใน The Magician นี่อันนี้คือเทพนะครับผมเทพชื่อ Hermes นะฮะหรือ Hermes แล้วแต่คุณจะเรียกนะครับผมใช่ Hermes เดียวกับ ยี่ห้อกระเป๋า Hermes นะฮะคราวนี้ Hermes คือใครนะครับ Hermes คือผู้รู้นะฮะตัว Infinity ที่อยู่บน หัวของ Hermes เนี่ยคือสติปัญญานะครับผมซึ่งหมายถึงสติปัญญาไร้ที่สิ้นสุดนะครับคราวนี้ ไร้ที่สิ้นสุดนี่หมายถึง ศักยภาพหมายถึงพลังงานจักรวาลนะฮะที่สื่อสารระหว่างตัวคุณเองกับสวรรค์กับยมโลกนะครับผม The Magician ตัวนี้เนี่ย The Magician นี่คือผู้รู้นะครับผมจะเห็นได้ว่ามีอะไรบ้างมีถ้วยมีเหรียญนะครับแล้วก็มีดาบแล้วก็มีไม้เท้าหมายถึงธาตุทั้ง4นะครับหมายถึงเข้าใจทั้งสภาวะทุกๆสภาวะไม่ว่าจะเป็นสภาวะของธาตุดินนะฮะสภาวะของธาตุไฟสภาวะของธาตุลมและสภาวะของ ธาตุน้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญตัวคุณเองจะได้ รู้ สถานการณ์ทั้งหมด ที่เหลือเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วฮะชาวราศีมีนที่ตัวคุณเองจะตัดสินใจในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอย่างไรนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า ด้วยพลังงานของ Knight of Wands จะเห็นเส้นทางจะเห็น สิ่งที่คุณจะไปแล้วนะครับผมแต่ว่าด้วยพลังงานของ Page of Wands เนี่ยอาจจะทำให้ตัวคุณลังเลแล้วก็ไม่มั่นใจแล้วก็ไม่ตัดสินใจนะฮะเพราะฉะนั้นผมหวังใจว่าตัวคุณเองเนี่ยจะสามารถตัดสินใจได้และตัดสินใจได้ถูกต้องด้วยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปต่อกันในเรื่องของงานและการเงินนะฮะผมจะสุ่มหยิบ3ใบในเรื่องนี้นะครับ คุณได้ Page of Cups Wheel of Fortune ดีแน่นะฮะดีแน่ๆนะครับผม Wheel of Fortune และ คุณได้โอเค Seven of Swords นะครับผมอ่ะ ในเรื่องของการงานของคุณก่อนนะฮะ Page of Cups เนี่ยผมจะรู้สึกว่าตัวคุณเองจะได้โอกาสแบบสั้นๆ โปรเจกต์สั้นๆนะฮะหรือเป็นงานที่เหมือนเป็นงานง่ายๆมีผลประโยชน์เล็กน้อยนะครับผมสำหรับใครที่ทำอาจจะเป็นโปรเจกต์เล็กน้อยนะฮะหรือเป็นงานเขาเรียกอะไรนะงานลาดงานราชงานหลวงนะครับก็คือมีงานคุณมีหน้าที่หน้าที่หนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีคนที่รู้จักในที่ทำงานเนี่ยมาฝากให้คุณทำอะไรหรือว่า ขอให้คุณทำอะไรให้แบบฟรีๆนะด้วยพลังงานของ Page of Cups นะฮะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะได้โปรเจกต์เล็กๆน้อยๆหรืออาจจะเป็น เหมือนกับอะไรดี ไม่อยากทำแต่ว่าไม่ทำก็ไม่ได้อะไรแบบนั้นนะฮะเพราะว่าเป็นพี่ที่รู้จักกันคนที่รู้จักกันไหว้วานมาจะเจองานลักษณะนั้นนะฮะ Wheel of Fortune ในเรื่องของงานและเรื่องของเงินเนี่ยผมรู้สึกว่าเอาเรื่องงานก่อนเนาะเมื่อกี้ต่อเนื่องมาผมรู้สึกว่าไอ้โปรเจกต์เล็กๆที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะไปโดนใจมันอาจจะไปเตะตากับทีมอื่นหรือว่า หน่วยงานอื่นหรือว่าสายงานอื่นแล้วผมรู้สึกว่าเขาอาจจะ ยื่นมอบข้อเสนอให้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครมาไหว้วานอะไรในช่วงครึ่งแรกของเดือนเมษายนเนี่ยผมรู้สึกว่าชาวราศีมีนเนี่ยถ้าคุณไม่เหลือบ่ากว่าแรงจริงๆเช่นงานประจำไม่ได้ยุ่งมากอะไรขนาดนั้นแล้วคุณเองสามารถทำได้โดยที่ไม่เสียประโยชน์นะ Wheel of Fortune มานี่แปลว่าอะไรแปลว่าในเรื่องของการงานตัวคุณเองมีเกณฑ์ที่จะเลื่อนขั้น ได้รับการเลื่อนขั้นโปรโมทนะครับผม คราวนี้Seven of Swords นะฮะเวลาคุณเองได้อะไรแบบนี้ไปแล้วอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะมีโอกาสเปิดก็จริงนะครับผมแต่ว่าผมรู้สึกว่ามีคนคอย เขาเรียกอะไรดี มองตามหลังคนอยู่ watch your back คือเหมือนกับมีคนคอยจ้องจะเล่นงานอยู่ถ้าเกิดคุณเองทำอะไรผิดพลาดเพราะฉะนั้นช่วงนี้ อาจจะต้องระวังเนื้อระวังตัวระวังศัตรูที่อาจจะมองไม่เห็นนะฮะระวังคนข้างหลังให้ดีๆนะครับผมด้วยสถานการณ์นี้นะหมอปองเตือนไว้ โอเคนั่นก็คือพลังงานที่ผมเอามาฝากชาวราศีมีนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าโชคดี เทวารักษ์